ครัวคุณต๋อย ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากครับ
ผมว่าทุกคน ปรารถนาคล้ายๆกันหมดหนึ่งเวลากินอะไรก็ต้องอร่อยอร่อย
อะไรฮะ
ใช่
สองเวลาอยู่บ้านก็มีความสุขกับคนรอบข้าง
ถูก
นะฮะแล้วไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่สุขภาพร่างกายก็ต้องแข็งแรง
อันนี้เป็นสัจธรรมเลยนะ
แค่นี้ สวรรค์
อันนี้เป็นสัจธรรมและเป็นเป้าหมายเลยนะคุณผู้ชมครับทุกวันนี้เรามีชีวิตเราตามหาความสุขความสุขเนี่ยเป็นแบบนี้
ฮะ ใช่ ถูก
ที่ที่อยากได้จากนี้นะเพราะว่าอันนี้เราอายุสักสามสิบกว่าแล้วเนี่ยมัน
เขาเขาบอก
มันต้องแบบ
กินอยู่หลับนอน
เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
กินอยู่หลับนอนฮะ
ต้องให้ได้ใช่ไหมต้องให้ได้เต็มที่
ให้ได้ กินต้องอร่อย
ท่านผู้ชมฮะรายการ นี้ตั้งใจอย่างเดียวทำอะไรก็ได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับท่าน
ใช่แล้วไม่สร้างความ
ฮะ
อืม
เดือดร้อนให้กับใคร
ไม่แล้วก็จริงๆนะอาหารเนี่ยผมบอกนะทานได้ทานเข้าไปเลย
ครับ
ใช่
แล้วไปออกกำลังกายแต่มันมีบางคน
ใช่ครับ
ครับ
ที่ทานไม่ได้เช่นเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันเป็นโรคอะไรผมเข้าใจนะฮะเข้าใจ
อ่า
ท่านก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึง
ใช่
ไม่ใช่ว่าเห็นของผมเสร็จเรียบร้อยก็ไปทาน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 
ไม่ได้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 แล้วก็พุ่งปรี๊ดเลย
อันนี้ไม่ได้นะฮะ คือ โอ้ไม่ได้นะน้ำตาลพุ่งปรี๊ดอย่างนี้ไม่ไหวความดันอย่างนี้อะไรก็ไม่ได้ต้องค่อยดูดูแลตัวเองด้วยแต่จะให้ผมไม่เสนอของอร่อยเนี่ยผมทำไม่ได้
ใช
ครับ
่
จะให้ผมบอกว่าอาหารเพื่อสุขภาพน้ำตาลไม่ใส่น้ำมันหมูไม่ใส่น้ำปลาไม่มีผมทำไม่เป็น
ไม่ใส่ ไม่อายเออ ครับ
นะครับทำไม่เป็นมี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 รายการนี้ก็ทำบอกว่าอาหารเพื่อสุขภาพมีผักดังต่อไปนี้มีหมูมีเนื้อมีอะไรอย่างนี้มีไก่อย่างนี้ขอประทานโทษผมทำไม่เป็น
ครับ
ครับ
ผม
อืม
สาม
นั้น
เอาเป็นว่า
เนี่ย
อร่อยให้เต็มที่อยู่ในเรียกว่าอยู่ในข้อจำกัดที่ชัดเจนว่าคุณไหว
ใช่ใช่ ครับ
เราต้องรู้จักตัว
แค่ไหนใช่เราต้องรู้จักไงจำกัด
ใช่ครับ
เราต้องรู้จักตัว
ครับผม
ครับ
มา
มา
จดหมายนะครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ๆสำหรับผมแล้ว
น้อง
ชีวิตหลังแต่งงานมันช่างเป็นชีวิตที่แสนโหดร้ายจริงๆ
เอา
โอ้โห
อะไรเนี่ย
วันๆผมหาความสุขไม่ได้เลย
โอ้
ผมคิดอยากจะตายวันละหลายหลายรอบ
เอา
แต่ก็ทำไม่ได้ใจไม่ถึงครับ
กลัวตาย
ตัวตา
ผมไม่น่าได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นภรรยา
เอ้า
ว้าว
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ทุกท่านครับ
เอ้า
จำไว้นะครับ ลักษณะของหญิงที่ไม่ควรนำมาเป็นภรรยามีดังนี้
โอ้นี่
อืม
เออ
ระบายระบาย
หนึ่ง ตาตุ่มด้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวฟังดีๆก่อน
เพราะคงนั่งเล่นไพ่ทั้งวันทั้งคืน
อ๋อ
อ๋อ
ตาตุ่มด้าน
สอง มีไฝที่ฝีปากมีมีไฝที่ริมฝีปาก
อ่า
อ๋ออ๋อ
ปากจะจัด
อ่า
ด่าเก่ง
อ่า
ด่าตั้งแต่เช้ายันเย็นบ่นงุ้งงิงงุ้งงิง เป็นแมงวันตอมขี้หมาเลย
โอ้โห
ด่าได้ทั้งวัน
อืม
ตาตุ่มด้าน
ฮะ
อืม
มีไฝที่
มีไฝที่ริมฝีปาก
บริเวณริมฝีปากสาม
อ่า
อืม
มือนุ่มนิ่ม
ฮะ
อย่าเอาทำเมียครับเพราะว่าหยิบจับอะไรไม่เป็นเลยเดี๋ยวมือ
อ๋อ
อ๋
เจ็บ
อ๋อ
อ
ซักผ้าก็มือเลาก
อืม
ทำอะไรไม่ได้เลยอย่าเลยนะครับ
อ่า
สี่แต่งตัวเก่ง
อ๋อ
วันๆอยู่แต่กับหน้ากระจกเนี่ย ทาแป้งว่างเป็นเติมปากเติมคิ้วนึกว่าคิดตัวเองเป็นมนกหงส์หยกกระมัง
อ๋อ
ห้า สุดท้ายนี่อันนี้ฟังให้ดีนะครับ
อ่า
พวกที่เอามีดกรีดแขนตัวเอง
ทำไมอ่ะ
ขนาดแขนตัวเองมันยังกล้ากรีด แล้วเราจะเหลือเหรอ
เออ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวนะขอดูดูนิดนึงนะครับ นี่เขาบอกมาห้าประเภทเลยนะครับ
ครับ
แล้วเขาเขียนต่อตอนท้ายนิดด้วย
อ่า
เชื่อผมเถอะครับ ชีวิตจะไม่มีความสุขเลยเพราะผมอยู่กับห้าคนนี้ก็ไม่มีความสุข
อ่า
เดี๋ยวคุณบอกผม
หมายถึงว่าหมายถึงว่าคนหนึ่งมันขาด้าน
อ่า
ตะตุ่มตะตุ่มด้าน
เออ
อ่า
คนที่สองมีไฝที่ศีรษะ
เออ
อ่า
คนที่สามมือนุ่มนิ่ม
มือนุ่มนิ่ม
นิ่มๆคนที่สี่แต่งตัวเก่ง
คนที่สี่แต่งตัวเก่งแล้วคนที่ห้าเอา
คนนี้ เอามีดกรีดตัวเอง
กรีดแขน
นั่นละ แก แกจะตายเพราะไอ้คนที่ห้านี่ละ
หนึ่ง
ถ้าถ้า ห้าด้วยถ้า
ห้า
ถ้ามันรู้เรื่องไอ้สี่คนนั้นน่ะ
คนนี้
เฮ้ย
เอาตายแน่
เอ
เขา
อ
เออ
ถามว่าจะจะไปจังหวัดนครนายกควรกินอะไรดี
อ่า
โอ้โหนครนายกนี่ท่านผู้ชมไปต้องไปบ้านนานะ
อ่า
ผมบอกนะบางทีมันอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวแล้วคนเนี่ยบางทีนะเขาเรียกใกล้เกลือนะครับไปกินน้ำตาล
ฮะ
ดินด่าง
ดินด่าง
แม่
ใกล้เกลือไปกินด่าง
ครับ
ครับ
ท่านไปเถอะนครนายกและถ้าไปนครนายกไม่ไปร้านนี้
ถือ
ถือว่าผิด
ผิด เฮียตีก๋วยเตี๋ยวเป็ดอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกจากกรุงเทพมหานครนะครับใช้ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าเส้นรังสิตนครนายกวิ่งมาจนเจอแยกเข้าอำเภอบ้านนาจากนั้นก็ให้เลี้ยวซ้ายมาตามทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าหนึ่งวิ่งมาจนเจอแยกไฟแดงก็ให้เลี้ยวซ้ายไปตามป้ายอำเภอหินกองจากนั้นสังเกตด้านซ้ายมือจะเห็นซอยเทศบาลหกเลี้ยวซ้ายเข้าไปร้านเฮียตีจะอยู่ทางด้านขวามือ มาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกถ้าไม่กินบะหมี่เป็ดตุ๋นที่ร้านเฮียตีก๋วยเตี๋ยวเป็ดถือว่าผิด ร้านนี้นะครับเป็นร้านเก่าแก่ของอำเภอบ้านนาขายมาแล้วกว่าเจ็ดสิบปี เริ่มต้นรุ่นที่หนึ่งนะครับโดยคุณพ่อน้า รุ่นที่สองเนี่ยคือเฮียจงหลีพี่ชายคนโต ปัจจุบันเป็นรุ่นที่สามก็คือเฮียตีเนี่ยมารับช่วงต่อครับมาที่นี่นะครับลูกค้าจะชอบสั่งข้าวหน้าเป็ด บะหมี่แห้งเป็ดพะโล้แต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินบะหมี่เป็ดตุ๋นถือว่าผิด วิธีทำนะครับ นำเส้นบะหมี่ลงไปลวกในหม้อแล้วก็ทิ้งไว้ นำชามเปล่ามาใส่ตั้งชายต้นหอมผักชีและน้ำปลาแล้วก็ตักน่องเป็ดตุ๋นเนี่ยลงไปในชามจากนั้นนำถั่วงอกและผักบุ้งลงไปลวกกับเส้นบะหมี่แล้วนำมาเทใส่ชาม ตักน้ำซุปร้อนๆใส่ชามที่ปรุงรสเตรียมไว้แล้วค่อยนำมาเทลงบนเส้นบะหมี่ จากนั้นใส่กระเทียมต้นหอมโรยพริกไทยก็เป็นอันเสร็จ เคล็ดลับ ใช้เป็ดโป๊ยฉ่ายที่เลี้ยงแบบธรรมชาตินานถึงสามเดือนเพราะจะมีไขมันน้อยเนื้อแน่นหนังบางที่ร้านเนี่ยจะสั่งทำเป็ดในตอนเช้าเพราะว่าสดใหม่ทุกวันไม่มีค้างเป็ดตุ๋นต้องตุ๋นประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนำขึ้นเลยเป็ดจะเปื่อยไม่เละจนเกินไป ต้องลวกผักบุ้งกับถั่วงอกทีหลังเพราะถ้าลวกพร้อมกับบะหมี่ตั้งแต่แรกเนี่ยผักจะไม่กรอบ กระเทียมเจียวพริกป่นน้ำส้มพริกดองทำเองคั่วเองทุกอย่างจะหอมสุดๆที่ใช้เตาถ่านมาจนถึงปัจจุบันก็เพราะว่าความร้อนจะระอุน้ำซุปร้อนนานเวลากินที่ร้านเนี่ยก็จะได้กลิ่นควันกลิ่นถ่านได้บรรยากาศได้อารมณ์แบบโบราณ บะหมี่เป็ดตุ๋นชามละห้าสิบบาท ร้านเฮียตีก๋วยเตี๋ยวเป็ดอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเปิดสิบโมงจนถึงบ่ายสามวันนี้เฮียตีตรงมาสตูเราเลยครับ
นี่นะฮะเสน่ห์จริงๆนะคำว่าเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยนะ
ครับ
ผมบอกตรงมีเสน่ห์มากเพราะว่าเป็ดพวกนี้เนี่ยมันต้องออกกำลังตลอดเวลา
อืม
คือมันต้องวิ่งในทุ่งอ่ะ
ครับ
มันอยู่ๆว่างไม่ได้ว่างวิ่งว่างวิ่งว่างวิ่งเออใช่ไหม
ว่างวิ่งวิ่งว่างวิ่ง เวลาทำของอาเฮียแกนะแกจะทำน้ำซุปแล้วก็ใส่ตังฉ่ายแล้วก็ใส่น้ำปลานิดแล้วก็ใส่ผักชี
เนี่ย นี่ นี่
นี่ไต
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแกก็จะเอากระเทียมที่ทำจาก
โรยด้วย กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวน้ำมันหมูน้ำมันหมูต้องน้ำมันหมู
น้ำมันหมูน้ำมันหมู นะครับแล้วก็พริกไทยอันเป็นเสร็จสมบูรณ์นะฮะนี่ทานได้เลย
โอ้โห
เป็ดไล่ทุ่งนี่คุณโก้
ได้ได้เลยใช่ไหม
นะ
เคยเขียนอยู่ในหนังสือครัว
ครับ
ใช่
คุณต๋อยนะคุณผู้ชม
ใช่
อ่า
ตามอ่านได้นะฮะ
ใช่
อ่ะอาเฮียไม่ทันเหลืออีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
มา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 
อีกที่หนึ่ง
ผมมานี้ดีกว่า
อ่า อ่าเอา มามามา
ขออนุญาต
โอ้โหท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับนี่เป็นสัจธรรมเลยท่านผู้ชมครับ
ครับ
โอ้เป็ด
เป็ดเป็นเป็ดครับผม เป็ดเป็นเป็ดครับ
นะ
ถ้าเป็ดเป็นห่านคงไม่ใช่ครับผม
เฮีย
อร่อย
เฮียตีบอกว่า เฮียตีว่าไม่อยากให้เนื้อเป็ดเละจนเกินไป
นี่
นี่ก็เป็นสัจธรรมครับคุณผู้ชม
อืม
บะหมี่เป็นบะหมี่เลยครับ
อ่ะใคร
อร่อยมาก
โถคุณ
อร่อย
ใจร้อนไปหน่อยเอาร้อนๆไหม
อืม
นี่นี่
อืมอร่อยมาก
ถ้ายังไม่ปรุงเลยนะ
ผมผม
พะโล้จะเด่นมาก
ผมเออใช่
นะแต่ว่าโดยหลักแล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดต้องใส่น้ำส้มพริกดองนิดนึงนะ
ถูกต้อง
นี่โอ้โห
ถูกต้อง
มันจะมันจะโอ้ยโอ้ย
ดู ให้ดูชิ้นน่องเป็ด
ดูขวามือนี่โอ้
ทำไมครับ
ดูดิฮะเฮียตีใส่มา
โหน่ากลัวมาก
อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวโอ้ยคำเดียว คำเดียวอะ
ฮะ
สองครับสอง
คำเดียว
โอ้โห
คำเดียว
อ่าคำเดียวคำเดียว
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับ
ครับ
ผมผมบอกให้เลยน้ำส้มไหมครับ
น้ำส้มครับ
น้ำส้มเยอะไหมครับ
อ่าสองครับ
น้ำส้มต้องสามเชื่อสาม
สาม สี่ก็ได้ครับ
โอ้โหนี่อันใหญ่
สามสามสี่ครับหนึ่งสองสาม สี่โอเคครับ
นี่นี่
ท่านผู้ชมเนี่ยเชื่อไหมเวลารายการน่ะหมด
น้ำส้มขออีกช้อน
ครับ
ไปแล้วนะครับ แต่ว่าที่กำลังทำกันอยู่เนี่ยมันเป็นการที่บอกตรงๆเลยท่านผู้ชม
อุ้ยอร่อย แต่น้ำส้มอร่อย
ทำเพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะ หรือ หรือภาษาที่ท่านผู้ชมเรียกกันทางบ้านก็คือตะกระ
ครับ
ตะกะ
นั่นเองครับ
จริงๆแล้วคุณอ๋อไม่ได้กินคำใหญ่ทำเพื่อท่านผู้ชม
ใช่
อืม
มันเป็นการแสดง
อืมอร่อยมาก
เป็นอะไรครับ
อร่อยมากอร่อย
เป็นอะไรครับเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเฮียแกให้ทีละน่องนะฮะ
มาก ไม่ไม่ไหวแล้วเขา
นี่แกจะสองน่อง
ช่างช่างแกเถอะครับเพราะว่าเขาบอกแล้วทางรายการเขาบอกอย่าพลาดเด็ดขาดไปบ้านนาต้องไปร้านนี้นะครับบอก
ครับ อือฮึ
ครับ
เลยนะฮะร้านเฮียตีก๋วยเตี๋ยวเป็ดอำเภอบ้านนา
เฮียตีก๋วยเตี๋ยวเป็ดอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไป้
เอ ย
อืม
ของรายการสักครู่เดียวครับ กุ้งผัดอินทรีหอมพริกขี้หนูสวนครับ
เนื้อกุ้ง
ใช่
ยังคงเป็นเนื้อกุ้งสำคัญก็คืออย่าสุกเกินเหตุ
ถูกต้อง เนื้อกุ้งไม่กระด้างอย่าไปทำไฟร้อนจนเกินไปนะครับ
นะฮะ
เอาแค่ให้ไฟในใจของเราเท่านั้น
น้องหาย
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอัก นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน